จะเป็นอย่างไรหากวันวันหนึ่งเกิดซอมบี้ขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เราอยู่ และคุณคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตไม่กี่คนที่ยังเหลือรอด สวัสดีครับ ผมเบอร์นาร์ด วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเล่น map นี้ หรือเคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง แต่อาจจะไม่รู้เลยว่า map map นี้นั้นก็มีเนื้อเรื่องอยู่ ด้วยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปวิเคราะห์เบาะแสภายใน map กันที่จะพาเราไปสู่เนื้อเรื่องกับเกม Roblox ใน map Those Who Remain ครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การวิเคราะห์ ผมขอมาทำความเข้าใจกับคุณผู้ฟังทุกคนก่อนว่า map นี้นั้นใช้เบาะแสในการเล่าเนื้อหาของ map ดังนั้นแล้วเนื้อหาภายในคลิปส่วนใหญ่จะมาจากการวิเคราะห์ของผมที่ลองคาดการณ์สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้จากข้อมูลที่มีอยู่แล้วภายในตัว map ครับ สำหรับที่มาของไวรัสยังไม่มีที่มาที่แน่ชัด แต่ไทม์ไลน์การระบาดน่าจะเริ่มต้นขึ้นในเดือนกันยายน ปีคศ สองพันยี่สิบสี่ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา และเริ่มแพร่ระบาดไปตามแคนาดาและฝรั่งเศส โดยมีสถานที่ดังนี้ครับ สถานที่แรก คุก รัฐไอโอวา ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่สอง บ้านไร่ รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่สาม ด่านตรวจ ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่สี่ ทางด่วน รัฐอินเดียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่ห้า ตึกละฟ้า รัฐอินเดียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่หก ท่าเรือบรรทุกสินค้า รัฐอินเดียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่เจ็ด ร้านสะดวกซื้อ ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่แปด เขตชนบท ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่เก้า โรงไม้ ประเทศแคนาดา สถานที่ที่สิบ กระท่อม ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่สิบเอ็ด แลบ ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่สิบสอง คฤหาสน์ ประเทศฝรั่งเศส โดยในเกือบทุกสถานที่ในแมปจะมีเบาะแสที่สามารถนำมาประติดประต่อเป็นเนื้อเรื่องได้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันที่สถานที่แรกกันเลยครับ คุก รัฐไอโอวา ประเทศสหรัฐอเมริกา คุกแห่งนี้ได้แตกพ่ายจากฝูงซอมบี้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยภายในสถานที่แห่งนี้ เราจะได้พบกับเบาะแสสี่อย่างที่บอกเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ภายในคุก โดยสิ่งแรกก็คือไดอารี่ที่เขียนโดยใครบางคน ซึ่งสามารถพบได้ในหอคอยยามแห่งหนึ่งใกล้ฝั่งตะวันตกของเรือนจำ โดยมีใจความดังนี้ครับ วันที่ สามสิบ กันยายน ปีคศ สองพันยี่สิบสี่ ผมไม่สามารถแม้แต่จะเข้าใจสิ่งที่พัสดีประจำเรือนจำกำลังทำอยู่ได้เลย แน่นอนว่าทุกคนในนี้นั้นเป็นกลุ่มอาชญากรที่มีโทษร้ายแรง แต่การที่ปล่อยให้พวกเขาอยู่ในห้องขังเพื่อดิ้นรนหรือตายจากการติดเชื้อ นั่นมันช่างป่าเถื่อนสิ้นดี วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปีคศ สองพันยี่สิบสี่ ผมไม่ได้ยินข่าวคราวจากเจเน็ตอีกเลย และลาฟก็บอกกับผมว่าการสื่อสารนั้นถูกตัดขาดทั่วประเทศ เป้าหมายหลักของผมในตอนนี้คือการกลับบ้านและเช็คว่าลูกๆของผมนั้นยังปลอดภัยดีหรือไม่ แต่ผมจำเป็นต้องรวบรวมสิ่งของที่จะสามารถเก็บได้ณตอนนี้ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนั่น วันที่ สอง ตุลาคม ปีคศ สองพันยี่สิบสี่ คืนนี้ผมจะลองแอบเอาอาวุธออกจากคลังอาวุธ พระเจ้ารู้ดีว่าผมต้องการให้เรื่องนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ผมคิดว่าผมจะสามารถเข้าถึงคลังแสงได้ในคืนนี้เมื่อพัสดีและยามที่เหลือกำลังหลับอยู่ โดยรู้ว่าบางครั้งพวกเขาอาจจะเงยหน้าขึ้นมามองกรง ก็เลยต้องเอาคัตเตอร์เผื่อไปด้วย โดยจากเบาะแสเราจะสังเกตได้ว่าเกิดการติดเชื้อภายในเรือนจำซึ่งเป็นพื้นที่ปิด และคนที่ติดเชื้อก็จะถูกผู้คุมในเรือนจำนั้นเอาไปขังไว้ในห้องขัง ต่อไปเราจะได้ข้อมูลเล็กๆของไวรัสในเบาะแสที่สองครับ นั่นก็คือบันทึกการแพทย์ของผอ.หมอมารีชมิดประจำวันที่ ห้า ตุลาคม โดยมีใจความว่า ให้ตายเถอะ ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลเลยเกี่ยวกับการติดเชื้อนี่ ไม่ว่าฉันจะพยายามเข้าใจไวรัสลึกลับนี่มากแค่ไหน หรือการติดเชื้อนี่คืออะไร ฉันก็ไม่สามารถเข้าใจได้ สิ่งที่ฉันรู้ก็คือการติดเชื้อนั้นจำเป็นต้องมี host ที่มีชีวิต และนั่นไม่ใช่ไวรัสที่แพร่กระจายในอากาศ แม้ว่าฉันเกลียดที่จะยอมรับมัน แต่การสังเกตการติดเชื้อนั่นมันช่างน่าทึ่งจริงๆ อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่นี่นั้นไม่ทันสมัยเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่ห้องปฏิบัติการ ซี ดี ซี ฉันเดาว่าที่นั่นคือจุดหมายปลายทางต่อไปของฉัน ฉันติดต่อกับโรเบิร์ตได้สำเร็จ เขาบอกว่าที่นั่นปลอดภัยแล้ว ฉันทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วที่นี่ และฉันจะมุ่งหน้าไปทางตอนเหนือเพื่อพบกับโรเบิร์ตและคนอื่นๆ เพื่อตรวจสอบการติดเชื้อนี้ต่อไป ฉันหวังว่าพัสดีไรเดอร์จะยินดีกับการเดินทางของฉัน เนื่องจากว่าช่วงเวลานี้สิ่งต่างๆภายในคุกไม่ค่อยดีเลย การสูญเสียเจ้าหน้าที่โยฮันเนสและเจมส์ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเขาหลังจากเหตุการณ์ที่บ็อกซี หลังจากฉันเขียนบันทึกนี้เสร็จ ฉันจะไปที่ห้องทำงานของเขาเพื่อบอกเกี่ยวกับการจากไปของฉัน ขอให้ฉันโชคดีกับอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า มารีชมิดลงนาม จากตรงนี้สำหรับใครที่กำลังงงว่า ซี ดี ซี นั้นคืออะไร ซี ดี ซี หรือศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐอเมริกา มีหน้าที่ในการดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของสาธารณะผ่านการป้องกันโรคหรือง่ายๆ ก็คือหน่วยงานด้านสาธารณสุขครับ โดยจากบันทึกนี้เราจะได้รู้ว่าไวรัสนั้นไม่มีที่มาที่ไป และเป็นไวรัสปริศนาที่เปลี่ยนคนให้กลายเป็นผีดิบ โดยข้อมูลของไวรัสมีเพียงแค่พวกมันไม่ได้แพร่ทางอากาศ การที่จะติดเชื้อได้ ไวรัสต้องการ host ที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น และจากสถานการณ์โดยรวม ตอนนี้ดูเหมือนที่ ซี ดี ซี กลายเป็นสถานที่ปลอดภัย โดยผอ.หมอมารีชมิดได้ข่าวมาจากโรเบิร์ต ซึ่งน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ที่ ซี ดี ซี นั่นเองครับ ส่วนเบาะแสที่สาม จะเกี่ยวข้องกับถ้อยคำของไดอารี่ในเบาะแสแรก มันก็คือคำสั่ง สามสิบแปดขีดสอง จากพัสดีจอห์นไรเดอร์ ประจำวันที่ สามสิบ กันยายน ปีคศสองพันยี่สิบสี่ โดยมีใจความดังนี้ครับ สถานการณ์เข้าควบคุมไม่ได้ เราเพิ่งขาดการติดต่อกับกรมตำรวจท้องที่ และสถานการณ์ยังคงยกระดับต่อไป ผมได้รับแจ้งจากผู้อำนวยการด้านการแพทย์ของเราว่าบุคคลที่เราพบเมื่อเร็วๆนี้นั้น แสดงอาการของการติดเชื้อ เพื่อเป็นการป้องกัน ผมได้สั่งการไปภายในเรือนจำแล้วเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ผมยังสั่งให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่สนับสนุนทุกคนกลับบ้านหรือช่วยเหลือประชาชนทั่วไปตามการตัดสินใจของพวกเขา ผมเข้าใจความหมายทางศีลธรรมของการค้นหานักโทษเพื่อเผชิญหน้ากับความตาย แต่อย่างไรก็ตาม การป้องกันการติดเชื้อเพื่อไม่ให้มันแพร่กระจายนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ผมอยู่ในคุกแห่งนี้เพื่อป้องกันเหล่ามดตัวร้ายนั้นหนีออกไป พระเจ้าโปรดช่วยเราทุกคน ลงชื่อ จอห์น ไรเดอร์ จากคำสั่งของพัสดีก็ทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าคนที่เขียนไดอารี่อาจจะเป็นหนึ่งในนักโทษที่ต้องการพยายามหนีออกมาเพื่อไปหาครอบครัวของตัวเอง ด้วยเบาะแสที่สี่หรือก็คือเบาะแสสุดท้าย มันก็คือเหตุการณ์ที่บล็อกซีที่ผอ.หมอมารีชมิดได้เขียนทิ้งไว้ในเบาะแสที่สองครับ โดยจดหมายนี้ถูกเขียนขึ้นโดยผู้หญิงที่มีชื่อว่าซูซาน โดยมีใจความที่บอกเล่าว่าไม่กี่วันหลังจากคำสั่ง สามสิบแปดขีดสอง ได้ถูกสั่ง กลุ่มผู้ติดเชื้อจากภายนอกได้พยายามโจมตีคุก จนสายไฟบริเวณโซนห้องขังบล็อกซีเกิดลัดวงจร จนปล่อยผู้ติดเชื้อออกมาทั้งหมด จนเจ้าหน้าที่โยฮันเนสและเจมส์ได้สละชีวิตของตัวเองเพื่อพยายามต้านซอมบี้เอาไว้ ให้ผู้คุมคนอื่นๆนั้นปิดประตูโซนบล็อกซีได้สำเร็จครับ โดยสำหรับเบาะแสในคุกก็จะมีเพียงเท่านี้ ส่วนการวิเคราะห์ของผม ผมคิดว่าคุกน่าจะไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการระบาด แต่ได้รับผลกระทบจากการระบาดจนได้มีคนติดเชื้อ จึงต้องนำไปขังในห้องบล็อกซีครับ ส่วนสถานการณ์นั้นค่อนข้างย่ำแย่ การสื่อสารทุกอย่างไม่สามารถใช้ได้ แต่แลบที่ ซี ดี ซี มีการคุ้มกันและปลอดภัยในตอนนี้ นี่คือสิ่งที่ผมสามารถวิเคราะห์ได้จากเบาะแสทั้งหมดในตอนนี้ครับ บ้านไร่ รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ฟาร์มปศุสัตว์ในรัฐเท็กซัสนี้ มีสิ่งที่น่าสนใจเพียงแค่สองอย่างเท่านั้น แต่มันก็ช่วยตอบทั้งข้อสงสัยของเรา แถมยังทิ้งปริศนาเอาไว้ให้เราลองวิเคราะห์ ซึ่งอย่างแรกก็คือเฮลิคอปเตอร์ของ ยู เอส Army ที่มาส่ง supply ให้กับเราระหว่างเกม คนที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นคือสองพี่น้องแฮนฟอร์ดซันแลนช์หรือก็คือบ้านไร่ที่เราอยู่นี่แหละครับ โดยสามารถสังเกตได้จากรูปที่อยู่ภายในบ้านครับ และสถานที่ภายในรูปนั้นมันดูคล้ายคลึงกับโรงไม้ที่ประเทศแคนาดา แต่นั่นดูเหมือนจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งที่สำคัญคือดูเหมือนบ้านไร่แห่งนี้ จะทำธุรกิจหลักเกี่ยวกับการทำไอศครีม โดยเราสามารถสังเกตได้จากเคาน์เตอร์ภายในบ้านที่จะมีไอศครีมของโลโก้ฟาร์มอยู่ เบาะแสอย่างที่สองก็คือบริเวณหน้าทางเข้าของฟาร์ม เราจะได้พบกับรถตำรวจและรถฮัมวี่ของทหารที่จอดอยู่เต็มไปหมด พร้อมกับเสียงวิทยุที่วุ่นวาย บ่งบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร จากสิ่งที่เราได้พบเห็นที่ฟาร์ม มันก็ชวนให้มีข้อสงสัยต่อมา คือทำไมสองพี่น้องถึงอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ของทหารได้ โดยผมสันนิษฐานว่าฟาร์มของพวกเขาอาจจะเป็นจุดอพยพประชาชน เนื่องจากพื้นที่กว้าง และไม่มีตึกสูง ทำให้ง่ายต่อการรับมือกับพวกซอมบี้ หรืออาจจะมีเหตุผลอย่างอื่น ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองแบบ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือไอศครีมที่เราเจออยู่อาจจะเป็นต้นเหตุของไวรัสที่กำลังระบาดตอนนี้หรือไม่ ด่านตรวจ ประเทศสหรัฐอเมริกา ด่านตรวจบริเวณใกล้ๆกับเขตแดนของแคนาดา โดยเบาะแสเดียวที่มีอยู่ก็คือเอกสารเกี่ยวกับการตรวจการติดเชื้อของเจ้าหน้าที่ปีเตอร์เดวิสัน ประจำวันที่ สี่ ตุลาคม ปีคศสองพันยี่สิบสี่ โดยมีรายละเอียดตามนี้ครับ ชื่อคนที่เข้ารับการตรวจ แอนดรูว์ สแตฟฟอร์ด อายุ สามสิบเจ็ด ปี เพศชาย เกิดวันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม ปีคศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด กรุ๊ปเลือด เอ บวก อาการที่มีมาก่อน บี เอ็ม ไอ สูงกว่าค่าเฉลี่ย สัมผัสกับน้ำลายของผู้ติดเชื้อ ใช้ชีวิตแบบอยู่กับที่ อาการที่กำลังเกิดขึ้น มีความก้าวร้าวที่สูงขึ้น มีไมเกรนระยะสั้น และรู้สึกปวดหัว มีภาวะพุทธโภชนาการ มีความหิวโหยเมื่ออยู่ใกล้คน ต่อมน้ำเหลืองบวม ตาขาว เปลี่ยนเป็นสีแดง ผู้ป่วยรายนี้ติดเชื้อหรือไม่ ติดเชื้อ จากข้อมูลเอกสารชุดนี้ทำให้เราได้รับรู้ว่าการติดเชื้อนั้นอาจจะมีอาการอะไรบ้างในเบื้องต้น แต่อาการที่เกิดขึ้นกับชายคนนี้กำลังจะเปลี่ยนให้เขากลายเป็นโบรเตอร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะทางการนั้นสามารถที่จะวินิจฉัยได้แล้วว่าใครเป็นผู้ติดเชื้อบ้าง แถมเราจะเจอกับรถบรรทุกของ Andy Shipping Company ซึ่งรถเหล่านี้ดูเหมือนกำลังเดินทางไปสักที่หนึ่ง ซึ่งเราจะได้รู้ในเวลาต่อมาครับ ทางด่วน รัฐอินเดียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นี่ไม่มีเบาะแสอะไรทั้งสิ้น แต่หากเรามองเข้าไปในเมืองก็จะเห็นตึกสูง ซึ่งนั่นก็คือตึกลาฟ้าที่ผมได้กล่าวไปในตอนต้นคลิปนั่นเองครับ และทางด่วนที่เราอยู่ก็จะไปเชื่อมกับด่านตรวจบริเวณใกล้ๆกับเขตแดนแคนาดา ก็คือสถานที่ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ท่าเรือบรรทุกสินค้า รัฐอินเดียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา เราจะได้รู้ว่าจุดหมายปลายทางของรถบรรทุกทั้งหมดก็คือท่าเรือแห่งนี้ โดยเราจะเจอกับรถบรรทุกของ Andy Shipping Company จอดอยู่เต็มไปหมด ซึ่งถ้าการสันนิษฐานของผมไม่ผิดพลาด สิ่งที่อยู่ในรถบรรทุกพวกนี้ก็อาจจะเป็นต้นเหตุของการแพร่ระบาดในประเทศฝรั่งเศสที่คฤหาสน์ก็เป็นได้ครับ เมืองชนบท ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยผมจะไม่ขอกล่าวถึงร้านสะดวกซื้อ เนื่องจากมันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเลย แต่ที่เมืองแห่งนี้นั้นเรียกได้ว่าที่นี่เป็นสถานที่แรกที่มีร่องรอยของการต่อสู้ของผู้รอดชีวิตกับฝูงซอมบี้เลยก็ว่าได้ และก็มีเบาะแสสำคัญที่ทำให้เราได้จะทราบต้นเหตุของไวรัสภายในครั้งนี้ล่ะครับ โดยจากการสังเกตจากสภาพแวดล้อมของเมือง เมืองชนบทแห่งนี้นั้นดูเหมือนจะพยายามป้องกันเหล่าซอมบี้ที่มาตามท้องถนน ซึ่งการโจมตีของฝูงผู้ติดเชื้อนั้นก็ทำให้เกิดการสูญเสียคน โดยสามารถสังเกตได้จากหลุมศพที่อยู่ข้างๆปั๊ม โดยมีป้ายหลุมศพของเบรียนา เดนนิส และจัสติน พร้อมกับป้ายหลุมศพที่ยังทำไม่เสร็จของซินดี้ ซึ่งจากการสันนิษฐานของผม สาเหตุที่ป้ายของซินดี้นั้นยังทำไม่เสร็จ เนื่องจากการโจมตีของฝูงผู้ติดเชื้อที่มาตามท้องถนนนั้น ยากที่จะรับมือได้ จนเกิดเหตุความวุ่นวายภายในเมือง จนสุดท้ายผู้รอดชีวิตทุกคนก็ได้เสียชีวิตลงครับ ในส่วนของเบาะแสผู้รอดชีวิตภายในเมืองก่อนหน้านี้นั้น ได้เขียนข้อความต่างๆไว้บนกำแพง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการบอกกล่าวสมาชิกภายในครอบครัว ที่หวังว่าอาจจะรอดชีวิตและผ่านมาเห็น แต่ก็มีข้อความข้อความหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ตัวอักษรนั้นค่อนข้างที่จะจาง นั่นคือคำประโยคว่า Don't drink the W ซึ่งจากข้อสันนิษฐานของผมคำเต็มๆของมันอาจจะเป็นคำว่า Don't drink the water ก็เป็นได้ครับ แล้วทำไมถึงห้ามดื่มน้ำล่ะ น้ำคือต้นตอของการระบาดหรือไม่ เบาะแสที่กำลังทำให้ความสงสัยนี้นั้นกระจ่างขึ้นเล็กน้อยกำลังรอเราอยู่ในสถานที่สถานที่หนึ่งที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะครับ โรงไม้ ประเทศแคนาดา โรงไม้แห่งนี้นั้นน่าจะเป็นจุดแรกในประเทศแคนาดาที่เกิดการระบาด เนื่องจากกองกำลังทหารจากสหรัฐที่ด่านตรวจบริเวณชายแดนนั้นไม่สามารถต้านทานผู้ติดเชื้อได้แล้ว จนต้องอพยพหนีไป ทำให้ไม่มีทหารคอยเฝ้าอยู่ตรงบริเวณเขตแดน จนสร้างความหายนะไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองครับ กระท่อม ประเทศสหรัฐอเมริกา กระท่อมแห่งนี้เรียกได้ว่าดูเหมือนเป็นแค่บ้านพักตากอากาศทั่วไป แต่เมื่อลงไปที่ห้องใต้ดิน คุณจะได้พบกับห้องทำงานที่เต็มไปด้วยชั้นหนังสือ พร้อมกับรูปถ่ายของสองพี่น้องแฮนฟอร์ดซันแลนช์พร้อมกับรูปถ่ายของใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นก็คืออีกคนหนึ่งที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวกับสองพี่น้อง เรื่องนี้ดูเหมือนจะทำให้เราคาดเดาไปได้ในเรื่องต่างๆนานา แต่สำหรับผม ผมคิดว่าสองพี่น้องและคนอีกคนน่าจะรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนอยู่แล้ว เรื่องของไวรัสที่ทำให้คนนั้นแปรเปลี่ยนกลายเป็นซอมบี้ แลบ ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่สำหรับผมมันคือจุดเริ่มต้นของหายนะเลยก็ว่าได้ โดยสถานที่แห่งนี้เป็นของ Alice Corporation บริษัทที่ดูเหมือนจะมุ่งเน้นการทำให้โลกของเรานั้นสะอาดด้วยวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีคำขวัญว่า Living Life Living Longer คำขวัญนนี้กับสภาพแวดล้อมของอาคารที่ถูกเปลี่ยนคือเบาะแสสำคัญครับ โดยสภาพของที่นี่มันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นศูนย์การรักษาขนาดย่อม เตียงพยาบาลพร้อมกับเต็นท์ถูกวางเรียงรายเต็มชั้นหนึ่งของอาคาร แต่ที่ตั้งของอาคารอยู่ในป่าลึกมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ที่นี่นั้นจะเป็นศูนย์อพยพ ดังนั้นแล้วจากการวิเคราะห์ของผม ผมคิดว่าน่าจะมีการติดเชื้อ แต่ทางบริษัทแห่งนี้ได้ทำการลำเลียงคนที่ติดเชื้อเหล่านั้น ซึ่งในทีแรกคิดว่าแค่มีอาการป่วย แต่ต่อมามันก็ได้ส่งผลหายนะ เมื่อผู้ป่วยเหล่านั้นลุกขึ้นมาเป็นซอมบี้ก็เป็นได้ครับ และคำขวัญของบริษัทถึงมันอาจจะฟังดูบ้า แต่สำหรับผมบริษัทแห่งนี้อาจจะคิดค้นวิธีที่ทำให้มนุษย์เหล่านั้นมีชีวิตที่ยั่งยืนยาว โดยอาจจะพยายามวิจัยและพยายามทำให้มลพิษบนโลกนี้นั้นหายไป หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นการตัดต่อพันธุกรรมของสัตว์และอาหาร หรือไม่ก็อาจจะใส่สารบางอย่างลงไปในน้ำก็เป็นได้ครับ และนี่ก็คือเบาะแสทั้งหมดและการวิเคราะห์ในแต่ละสถานที่ตามความคิดของผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นได้ฟังกัน ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์และการคาดเดาตามความคิดของผม ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ฝากแก้ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ให้หน่อยนะครับ มาเราไปฟังสรุปกันต่อเลยครับ Elite Corporation บริษัทด้านสิ่งแวดล้อมที่มุ่งเน้นหวังจะให้โลกใบนี้นั้นปลอดมลพิษและมนุษย์นั้นมีอายุยืนยาว ซึ่งหนึ่งในหุ้นส่วนของบริษัทก็คือสองพี่น้องแฮนฟอร์ดซันแลนช์และอีกหนึ่งหุ้นส่วน โดยทางบริษัทน่าจะตกลงกันในการทำกระบวนการการตัดต่อโครงสร้างที่หวังว่าน่าจะทำให้มนุษย์นั้นเกิดสุขภาพที่ดีโดยการทำมันกับน้ำ สัตว์ และผลิตภัณฑ์อื่นๆของหุ้นส่วน โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะเกิดหายนะ ซึ่งสถานที่แรกที่เกิดการระบาดก็คือที่แลบส่วนกลางของ Elite Corporation มีผู้คนที่ได้รับผลิตภัณฑ์ทดลองเข้าไปจนเกิดอาการผิดปกติกับร่างกายหรือก็คือการกลายพันธุ์นั่นเอง จนสุดท้ายแลบแลบนี้ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝูงซอมบี้กลุ่มแรก สองพี่น้องและหนึ่งในหุ้นส่วนได้รับรู้ในเรื่องนี้และได้ตัดสินใจแจ้งกับทางการกับสิ่งที่พวกเขากำลังจะได้เผชิญหน้าทำให้พวกเขาตกลงร่วมมือกับคนกลุ่มนี้เพื่อความอยู่รอดนั่นเองครับ เมื่อเวลาผ่านไปเหล่าผู้ติดเชื้อเริ่มเข้าไปโจมตีตามเมืองชนบทและเมืองใหญ่ๆในรัฐต่างๆ ส่งผลให้การสื่อสารต่างๆนั้นถูกตัดขาดทั้งหมด โดยคงจะมีแต่เพียงสัญญาณดาวเทียมเท่านั้นที่ใช้การได้ ซี ดี ซี ได้ถูกคุ้มกันอย่างหนาแน่นจากกองทัพบกสหรัฐเพื่อหาวิธีในการรักษาผู้ติดเชื้อ แต่ข้อมูลทั้งหมดของการวิจัยอยู่ที่แลบในป่าลึก ทำให้ต้องส่งกองกำลังเข้าไปเพื่อเอาข้อมูล นั่นจึงเป็นเหตุผลที่รองรับว่าทำไมสองพี่น้องและหุ้นส่วนถึงอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ทุกครั้ง เพราะว่าตัวละครที่เรากำลังเล่นอยู่อาจจะกำลังทำงานให้กับเขายังไงล่ะครับ แต่ในบางสถานที่ตามความคิดเห็นของผมน่าจะเป็นกลุ่มผู้รอดชีวิตที่ติดต่อขอความช่วยเหลือได้ ตัดมาที่สถานที่ที่ถูกคุ้มกันอย่างแน่นหนาอีกที่หนึ่งนั่นก็คือคุก เหล่านักโทษที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ที่มีการตัดต่อโครงสร้างต่างก็ติดเชื้อทำให้แม้ภายในสถานที่ที่น่าจะปลอดภัยจากเหล่าผู้ติดเชื้อภายนอกก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป สิ่งนี้เมืองเล็กๆ ภายในชนบทการรับรู้และพยายามเตือนผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ว่าห้ามดื่มน้ำโดยเด็ดขาด เพราะนั่นแหละคือสาเหตุของการติดเชื้อ ส่วนทางรัฐบาลก็พยายามสร้างจุดคัดกรองขึ้น เพื่อแยกระหว่างคนที่ติดเชื้อกับคนทั่วไปออกจากกัน แต่มันก็ไร้ผลผู้ติดเชื้อนั้นมากเกินไปกว่าคนเป็นหลายเท่า ส่งผลให้ลุกลามไปทางประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแคนาดา สถานการณ์ตอนนี้นั้นเรียกได้ว่าหายนะเลยก็ว่าได้ ผู้ติดเชื้อได้ลุกลาม จนทำให้สหรัฐอเมริกากำลังจะกลายเป็นประเทศล่มสลายลง สองพี่น้องและหนึ่งในหุ้นส่วนของบริษัท Ali Corporation พยายามเข้าไปตามจุด hot zone ที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก แต่ยังมีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่เพื่อส่ง supply ให้ ทุกอย่างสิ้นหวังยิ่งกว่าเดิม เมื่อมีข่าวการแพร่ระบาดที่ฝรั่งเศส เนื่องจากการขนส่งผลิตภัณฑ์ผ่านทาง Andy Shipping Company ที่น่าจะส่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นเหตุของการติดเชื้อนั้นออกนอกประเทศ จนตอนนี้ต่างไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้นั้นโลกภายนอกเป็นเช่นไรกันบ้าง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่องจากการวิเคราะห์เบาะแสภายใน map Those Who Remain ถ้าหากผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยอีกครั้งจริงๆ เนื่องจากเกมนี้นั้นทางผู้พัฒนาแทบจะไม่ออกมาเฉลยเรื่องต่างๆ ภายในตัวเกมเลย โดยสิ่งที่ผมนำมาสรุปส่วนหนึ่งก็มาจากชาวต่างชาติ ที่ผมลองถามความคิดเห็นจากการวิเคราะห์ของพวกเขา และจากการคาดการณ์ของผมจนออกมาได้แบบนี้ครับ ยังไงผมก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ see you soon.